อีบ่ตั้ง เขาก็เสกศักดิ์คือกันตอนแรกเนาะ
เออเอา <laughs> เหมือนกันเหมือนกันเอา
ตอนแรกๆเลยอ่ะ เออ ทีนี้มันก็ตั้งก่อนบ้านมันน่ะ
เออ
พอเปรียบกันได้แล้วมันไปลงซื้อก่อน
แสดงว่าเสกศักดิ์ดังนะ
อ๋อเขาไปล่มกระดาษก้อนแบบจดซื้อก้อนผู้ใดซื้อนั่นอ๋อ
เออ เออ ก็เปรียบกันแล้วนะเปรียบกันแล้วปุ๊บเนี่ย
อ่า ซื้อเดียวกันวะเนี่ย
เออตั้งซื้อเดียวกันปุ๊บว่าเสกศักดิ์ไอ้ไอ้ ไอ้สิงห์โคกขมิ้นอ้าวชิบหายแล้วกูเนี่ยกู ชื่อกูนี่หว่า ชื่อกูที่กูต่อยมวยมาก่อนนี่หว่า
ใคร เออใครจะเปลี่ยนใครยังไง
เออทีนี้เปลี่ยนเราเปลี่ยนเราหากูก็ชื่อนี่เนาะเรียกชื่อแต่ในร้านในร้านนั่นนะเราก็เลยว่าเอาคิดว่า สำราญเนี่ยว่าสำราญศักดิ์เลยแหละบาทเนี่ย
อ๋อนี่สาเหตุที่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 เปลี่ยนมาเป็นสำราญศักดิ์
เออเป็นสำราญศักดิ์ไอ้สำราญศักดิ์สอไตรมิตรเลยบาทเนี่ยเนี่ย
อ๋อซื้อมันตรงกัน
เออซื้อซื้อ
สาเหตุนี่ซื้อเสกศักดิ์คือกัน
เออเขาเขาเปรียบกันแล้วเปรียบกัน
ร้าน
เออ
ได้แล้วเพราะว่า
ร้านมัน
อ้าว
เขาเป็นเจ้าถิ่น
ชื่อเรา
เออเปรียบเปรียบแล้วเขาเป็นเจ้าถิ่นเขาไปจดซื้อก่อน
เออ
อ่าเขา